สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ คู่ระหว่างลิเวอร์พูลปะทะลูตันทาวน์ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในคืนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาตีสองครึ่งตามเวลาประเทศไทยครับ เจ้าบ้านครับลิเวอร์พูลครับวันนี้ได้โมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับกลับมาเป็นตัวจริงครับ ในขณะที่ทางลูตันทาวน์ครับนัดล่าสุดเพิ่งพ่ายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับบุกมาเยือนทางด้านลิเวอร์พูลครับหวังที่จะเก็บ แต้มกลับไปให้ได้ครับ เอาครับ ผู้ตัดสิน เป่าเริ่มเล่นครับจะเป็นลิเวอร์พูลครับบุกจากซ้ายมาขวาก่อนครับ วจิลฟันได้ให้ไปที่โรบินสันโรบินสันฝากมาที่ลุยดีอาร์ต ดีอาร์ตพาเลี้ยงตะลุยขึ้นมาลูกนี้ยังมีความแข็งแกร่งครับ มีทางด้าน โรบินสันเติมมาก็มงไปที่ดาวินนูเนสก็ ไปเข้ามือของทางผู้รักษาประตูครับบอลยังไม่มีน้ำหนักครับ เป็นลิเวอร์พูลครับ เปิดมาได้สามนาทีได้โอกาสทักทายก่อนครับ โรบินสันให้มาที่หลุยดีอาร์ตครับยังบุกทางด้านกลับซ้ายอยู่ครับดีอาร์ตพาเลี้ยงจี้ขึ้นมามีความไวครับดีอาร์ตฝากไปที่โรบินสันโรบินสันตัดเข้าในมาเล่นสั้นๆกับทางหลุยดีอาร์ตเสียบอลไปแล้วครับ ช่องไหลต่อมาที่ทางมอริสก็ไปติดทางวัตถุเอนโดครับ โอ้วันนี้ก็ได้ยึดตำแหน่งตัวจริงอีกครั้งครับวัตถุเอนโด หลังจาก โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับในนัดล่าสุดที่เจอกับทางเบรนท์ฟอร์ดครับเก็บกลางสนามได้หมดแล้วครับทางด้านวัตถุเอนโด ตรงนี้ก็เคลียร์บอลไว้ได้ครับตรงกลางสนามครับ ครับโรบินสันจะ ตั้งลูกฟรีคิกขึ้นมาครับเปิดมาเป้าอยู่ที่ดีอาร์ตมงชงมาตรงนี้แบดลี่ตวัดเข้าในมาแม็กอลิสเตอร์ยิงไกลลูกนี้โอ้โห super save ของทางลูตันทาวน์ครับโอ้โหเนี่ยแหละครับ โอ้พิษสงของทางอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ครับ โอ้เนี่ยครับ ต้องชมเจ้าหนูแบดลี่ครับตวัดมาตรงนี้จับก่อนที่จะซัดครับถ้าไม่เซฟนี่บอลเสียบตะข่ายแน่นอนครับ เป็นลูกเตะมุมครั้งแรกครับของทางลิเวอร์พูลแม็กอลิสเตอร์ฝากมาที่แบดลี่ แบดลี่เปิดไปตรงนี้ดีอาร์ตมงไม่ถึงครับบอลยังได้อยู่ที่ โรบินสัน โรบินสันเปิดมาก็ยังติดลงกันหน้าครับ วจีฟันได้เก็บตกได้ไหลต่อมาที่โรบินสันตรงนี้มีพื้นที่ ยังยังเปิดไม่ได้ตัดเข้าในมาตรงนี้ โรบินสันเล่นกับทางแม็กอลิสเตอร์แม็กอลิสเตอร์ฝากมาที่เคอร์ติสโจนและยิงไกลลูกนี้ก็ยังเข้ามือผู้รักษาประตูครับทางด้านเคอร์ติสโจน โอ้เนี่ยครับ เปิดเกมมาไม่ถึงยี่สิบนาทีลิเวอร์พูลโหมบุกหนักใส่ครับลูตันทาวน์ เคอร์ติสโจน เล่นกับทางโมเมดซาร่า ดาวิน ไหลให้ที่ซาร่า ซาร่ามาที่แบดลี่แบดลี่ ยังไม่ส่งครับ ตัดเข้าในมาฝากไปที่ซาร่าเล่นชิงกับทางแม็กอลิสเตอร์ยังให้เร็วไม่ได้ฝากไปที่แบดลี่ตอกส้นมาลูกนี้สวยครับดาวินพยายามจะคึงบอลเข้าขวาและจะมีจังหวะยิงซับโอ้โหไปติดกันเองครับโอ้โหซาร่าต้องกุมมือไปที่หน้านะครับโอ้บอลไปติดหน้าของซาร่าครับทางดาวินนูเนสซัดลูกนี้เต็มข้อ นี่ครับ โมฮัมเหม็ดซาร่าต้องเอามือมาจับกุมที่หน้าครับดาวินยิงไปติด รุ่นพี่อย่างทางโมฮัมเหม็ดซาร่าครับ โอ้เกือบไปครับลิเวอร์พูล ยังได้บุกต่อเนื่องครับ ครับผู้รักษาประตูลูตันทาวน์เปิดยาวขึ้นมาเป้าอยู่ที่มอริสครับก็ยังติดเวอร์จิลฟานไดเคลียร์ได้ โกนาเต้เล่นกับทางแบดลี่ แบดลี่พาลุยขึ้นมา ไปเร็วไม่ได้ย้อนขึ้นมาที่โกนาเต้ยกมาตรงนี้ซาร่าบอลลงได้ครับแต่ยังไม่แม่นกับทางเคอร์ติสจูนครับ วูดอ วูดอให้กับทางมอริส เอามีพื้นที่เหมือนกันครับทางลูตันทาวน์เอาไปวิ่งขวางทางกันเองครับบอลยังอยู่ที่วูดอวูดอยิงไกลลูกนี้ก็ยังติดแม็กอลิสเตอร์ครับเป็นลูกเตะมุมของทางลูตันทาวน์บ้างครับ อู้เนี่ยครับบอลสู้กันสนุกครับผ่านไปเร็วมากครับยี่สิบสองนาทีครับ ต่างฝ่ายต่างเปิดเกมลุกใส่กันแล้วครับ บัคลี่เปิดเตะมุมเอาไปติดกันเองครับไม่รู้กันครับตรงนี้โอ้โหเสียของแล้วครับ ครับเคเดเฮอร์ให้สั้นๆมาที่โกนาเต้เล่นกับทางแบดลี่ แบดลี่พาบอลขึ้นมาก่อนครับตรงนี้ มีทางซาร่าเติมครับไหลไปที่โมเมดซาร่า ซาร่าพาลากเลื้อยมาตรงนี้ฝากไปที่แบดลี่ก่อนนะเอาจับบอลแรกไม่ดีครับแต่ยังเป็นบอลทุ่มของทางลิเวอร์พูลครับ แบดลี่ทุ่มสั้นๆให้กับทางซาร่าเล่นกับแบดลี่อีกครั้งหนึ่งเปิดไปตรงนี้มีหลุยส์ดิอาร์โฉบมาก็ได้มงเคลียร์ไปก่อนครับผู้เล่นแนวรับลูตันทาวน์ โอ้เนี่ยครับมาเป็นพายุครับทางด้านลิเวอร์พูล แม็กอลิสเตอร์จะเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับเปิดไปตรงนี้ดิอาร์ตพยายามมงก็ยังมงเหินๆนะครับ บอลยังไม่ไปไหน โกนาเต้ ไปที่โรบินสัน โรบินสันฝากมาที่เกอร์ติสโจนเกอร์ติสโจนยังให้มาที่เอนโด เอนโดฝากไปกับทางเกอร์ติสโจนคล้องมาตรงนี้ยกไปทางด้านซ้ายมือ โรบินสัน พาบอลตะลุยขึ้นมายังไม่ได้เปิดครับ โรบินสันเปิดมาตรงนี้ดาวินจะพยายามมงก็ยังติดผู้เล่นแนวรับลูตันทาวน์แล้วโอ้โห เน้นย้ำเพื่อนๆกันอีกครั้งครับเป็นการจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ การแข่งขันจริงจะเตะกันในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์เวลาตีสองครึ่งตามเวลาประเทศไทยครับเตะกันค่อนข้างดึกครับ ก็แฟนๆลิเวอร์พูลก็เข้าไปรับชมแล้วก็เชียร์กันได้นะครับ สำหรับสถิติของทางลิเวอร์พูลครับห้านัดหลังสุดเนี่ยครับก็มีสะดุดแพ้ให้กับอาร์เซนอลนัดเดียวครับที่เหลือชนะรวดครับสี่เกมครับ โดยนัดล่าสุดเพิ่งถล่มทางเบรนท์ฟอร์ดมาได้ครับหนึ่งประตูต่อสี่ครับ ในขณะที่ลูตันทาวน์ครับฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงครับ ล่าสุดก็เพิ่งแพ้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาหนึ่งประตูต่อสองครับคาบ้านครับ ซึ่งห้านัดหลังเนี่ยก็ชนะไปสองแพ้สองครับเสมอหนึ่งครับทางด้านลูตันทาวน์ครับ มีอยู่ ยี่สิบ แต้มครับหลังอันดับสิบแปดของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกครับ ก็สุ่มเสี่ยงที่จะตกชั้นนะครับทางด้านลูตันทาวน์อัพบอลมาถึงซาร่า ฝากมาที่แม็กอลิสเตอร์เล่นสั้นๆกับทางหลุยส์ดีอาร์ครับ ไหลต่อมาคือติดโจนมีพื้นที่เอายังไปเข้าทางดาวินฝากมาที่เกอร์ติโจน และไปที่แม็กอลิสเตอร์ยังยิงไม่ได้ เกอร์ติโจนพยายามคล้องบอลเข้าในไปโดนสกัดมาก็ยังได้อยู่ เอนโดให้เร็วมาซาร่าปัดลูกนี้โอ้โหบอลหลุดออกนอกกรอบไปครับ โอ้มีพื้นที่นะครับทางด้านซาร่า เนี่ยครับทางเอนโด จ่ายยัดไปให้กับโมเมดซาร่าตรงนี้ครับ ก่อนที่จะพลิกบอลเข้าในปั่นด้วยซ้ายบอลหลุดออกนอกกรอบไปครับทางด้านโมเมดซาร่า เนี่ยครับผ่านไปสี่สิบนาทีครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลเป็นลิเวอร์พูลครับครองบอลได้เหนือกว่าครับแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยครับ บอลมาถึงเอนโดเล่นกับทางบาร์คลีย์ แบดลี่ ให้สั้นๆกับที่ซาร่า วันทูกับทางดาวินครับ บอลมาที่ดีอาร์ตไหลต่อไปที่โรบินสัน ตรงด้านกราบซ้ายเปิดมาดาวินได้โฉบลูกนี้เอาบอลเหินข้ามคานออกไปครับยังยังขึ้นนำไม่ได้ครับลิเวอร์พูล ทำกันสวยครับบอลตั้งมาจากหลุยส์ดีอาร์ตก่อนที่จะให้โรบินสันได้ตั้งป้อมเปิด นูนเยสวิ่งมาโฉบเสาแรกครับบอลยังไม่เป็นประตูครับ โอเหินออกข้ามคานไปนิดเดียวครับ ครับ บอลขึ้นหน้ามา มอริส ยังเก็บบอลลงไม่ได้ครับ โกนาเต้เล่นกับทางแบดลี่ ครับเข้าสู่ช่วงทดเวลาการบาดเจ็บครับ เคอร์ติสโจนฝากมาที่ดีอาร์ตมีโมฮัมเหม็ดซาลาว่างตรงนี้แล้วปั่นลูกนี้ก็ super save ครับบอลยังไม่ไปไหนเอามาครับโบเบนสันเปิดมาดาวินมงจอจอ super save และซ้ำลูกนี้เรียบร้อยครับเป็นประตูครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับดาวินนูนเยฟโอ้ทำประตูขึ้นนำให้กับทางเจ้าบ้านลิเวอร์พูลไปแล้วครับโอ้สะใจครับทางดาวิน เนี่ยแหละครับจะหมดครึ่งแรกอยู่แล้วครับ โอ้ลูตันทาวโดนจนได้ครับ โอ้โหยิงต่อเนื่องอีกแล้วครับทางดาวินนูนเยสครับ เนี่ยครับต้องชมทางซาร่าก่อนครับปั่นลูกนี้ก่อนที่จะมาเข้าทางโรบินสันครับเปิดเข้ามามงจ่อๆครับเซฟได้ครับก่อนที่จะซ้ำ อีกดาบเข้าไปครับทางดาวินนูนเยส โอ้ มาครับนับหนึ่งครับทางด้านลิเวอร์พูล โอ้น่าเข้าตั้งแต่จังหวะแรกครับเป็น super save ของผู้รักษาประตูลูตันทาวน์ครับ ก่อนที่ทางดาวินจะซ้ำจ่อๆเข้าไปลูกนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับ และก็จบเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับเป็นลิเวอร์พูลครับ ขึ้นนำลูตันทาวน์ไว้ก่อนครับในช่วงครึ่งเวลาแรกครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมครับสามารถร่วมสนุกกันได้นะครับเข้ามาคอมเมนต์ท้ายผลสกอร์กันครับว่าคู่นี้จะจบด้วยผลสกอร์เท่าไหร่ครับ เนี่ยครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลครึ่งเวลาแรกครับลิเวอร์พูล ครองบอลไปถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับมีโอกาสยิงถึง สิบเอ็ด ครั้งครับเป็นหนึ่งประตูครับ เดี๋ยวไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับผม ครับลูตันทาวจะบุกจากซ้ายมาขวาบ้างครับผู้ตัดสินเป่าเริ่มเล่นครึ่งหลังครับ บอลยกมาตรงนี้ฟานไดก็เก็บได้ครับบอลมาถึงทางโรเบร์ตสัน โรเบร์ตสัน พาลุยขึ้นมา ลูตันทาวก็ยังไม่เข้าบอลครับฝากไปที่โจนเกิร์ติสโจนให้ง่ายๆกับทางดาวินพลิกลูกยิงลูกนี้โอ้โห super save ของผู้รักษาประตูลูตันทาวน์ครับโอ้โห เนี่ยครับดาวินครับ พลิกยิงได้สวยแล้วครับแต่ยังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูครับ โอ้โหเกือบทำประตูที่สองให้ กับตัวเองได้ครับทางดาวินนูนเยสครับ ครับเป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับจะเล่นโดยแม็กอลิสเตอร์ครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มองด้านในครับและ เล่นสั้นมากับเกอร์ติสโจนเกอร์ติสโจนพาลุยขึ้นมาในกรอบเขตโทษตรงนี้ยังไม่เข้าก็ให้ง่ายๆกับดาวินและยิงก็ยังไปติดเซฟครับ แม็กอลิสเตอร์เล่นกับทางดาวินปั่นตรงนี้เรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์จากดาวินนูนเยครับโอ้โหเนี่ยครับต้องไปขอบคุณทางด้านแม็กอลิสเตอร์ครับที่ถวายพานให้ตรงนี้ครับ โอ้เริ่มครึ่งหลังมาได้เพียงห้านาทีครับลิเวอร์พูลหนีห่างลูตันทาวน์ไปสองประตูต่อศูนย์แล้วครับ ถ้ายัง รักษาสถิติแบบนี้ลิเวอร์พูลก็จะยังคง ครองจ่าฝูงไว้ได้ครับในสัปดาห์นี้ครับ นี่ครับดาวิน ชงสวยมากครับคล้องเข้าขวาก่อนที่จะปั่นไปเสาไกลตรงนี้ก็ หนีห่างครับสองประตูต่อศูนย์ สำหรับสถิติห้านัดหลังสุดเนี่ยลิเวอร์พูลก็ ชนะไปถึงสี่ครับแพ้แค่เกมเดียวครับที่บุกไปเยือนอาร์เซนอลครับ ตอนนี้ก็นำเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับลิเวอร์พูลมีอยู่ห้าสิบเจ็ดแต้มครับ ครับบอลมาที่เวอร์จิลฟันได ยกมาเคอร์ติสโจนมงชงให้กับทางดาวินก็ยังไม่ถึงครับ บอลมาถึงวูดดอเล่นกับทางมอริสครับ อ่ะบอลยังไม่ไปไหนบาร์คลี่ไหลไปที่ทางด้านกาบซ้ายตรงนี้มีตัวเติมครับยังให้บอลไม่ได้อ่ะและเปิดมาตรงนี้มอริสชงมาวูดรอยิงจ่อจ่อลูกนี้โอ้โหเอาคืนเหมือนกันครับหนึ่งประตูต่อสองครับทางด้านวูดดอครับโอ้เอาแล้วครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ทางด้านลูตันทาวตีไข่แตกมาแล้วครับหนึ่งประตูต่อสองในนาทีที่ห้าสิบห้าครับ โอลิเวอร์พูลไปชะล่าใจครับ นี่ครับบอลมาทางด้านกาบซ้ายตรงนี้แบดลี่เอาไม่อยู่ครับ เปิดมาก่อนที่มอริสจะพักอกมาตรงกลางตรงนี้โหยิงจ่อๆแบบนี้เคเลเฮอร์ก็พุ่งเซฟไม่ทันละครับ โหเป็นช่องตรงกลางตรงนี้ครับยิงจ่อๆแบบนี้ก็ไม่เหลือละครับ เอาละครับลูตันทาวครับ ตีไข่แตกไล่ลิเวอร์พูลมาเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับ เกมชักจะเดือดขึ้นมาครับท่านผู้ชม ก็ฝากเพื่อนๆครับที่รับชมมาถึงตรงนี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผมครับบอลมาอยู่ในเกมตรงนี้ครับโกนาเต้ โกนาเต้เล่นสั้นๆกับทางวาตารุเอนโด ยกมาที่ดาวินนูนเยสก็ยังเก็บได้ครับบูดอ เทาเส้นยกมาเป้าอยู่ที่มอริสครับมงชงได้ที่บาร์คลี่ครับบาร์คลี่พาตะลุยขึ้นมาวูดดอยังไปติดแบดลี่ครับ อัพลิเวอร์พูลจะได้สวนบ้างครับดาวินจะสวนเร็วมาทางเกอร์ติสโจน เอาแล้วไปส่งคืนไม่แม่นครับทางด้านดาวินนูนเยส แบดลี่ ตวัดเข้าในมาโมเมดซาร่าจะฝากให้ดาวินก็ติด ทางด้านผู้เล่นแนวรับเหรอครับ บาร์คลี่ เล่น หนึ่งสองกับทางวูดดอวูดดอพาลุยขึ้นมามีทางด้านซ้ายเติมจ่ายตัดลูกนี้ยังทันครับ และบอลหลุดออกข้างไปแล้วครับ แบดลี่ ให้สั้นๆมาที่โกนาเต้ โกนาเต้ คืนไปที่แบดลี่เปลี่ยนแกนมาตรงกลางครับทางด้านแม็กลิสเตอร์ มาดูเอนโดเล่นกับทางเกอร์ติสโจนเอนโดยกลูกนี้มาเป้าอยู่ที่ดาวินก็ยังเก็บบอลไม่ได้ครับเอายังมีเอนโดมาเอาบอลได้ครับหลุยส์ดิอาซพาตะลุยขึ้นมาตัดให้โมฮัมเหม็ดซาร่าฝากไปที่เกอร์ติสโจนบอลมาถึงแบดลี่แบดลี่ยังไปเร็วไม่ได้ของมาตรงนี้ เอาครับดึงได้สวยครับทางแบดลี่เอาบอลส่งมาที่เกอร์ติสโจนยิงไกลตรงนี้ก็ยังเข้ามือผู้รักษาประตูนะครับ โอ้เดียครับแบดลี่ครับ ไปดึงผู้เล่นแนวรับมาถึงสองคนครับก่อนที่จะป่าจ่ายให้กับทางเกอร์ติสโจนครับมีพื้นที่ครับอัพบุกมาทางด้านซ้ายครับเท้าเส้น วูดดอ ก็ยังติดวาตารุเอนโดครับวูดดอเอนโดไปเบียดแย่งมาเอนโดยังพยายามตามติดอยู่ครับ เนี่ยครับ บาร์กลีย์ บาร์กลีย์จับบอลยาวไปยังได้อยู่ และผู้ตัดสินเป่าให้ทางด้านลูตันทาวน์ได้ฟาวล์ครับ เนี่ยครับเคอร์ติสโจนครับไปพยายามไล่บอลครับ ก่อนที่จะไปเข้าพวดใส่กับทางบาร์กลีย์ครับ ผู้ตัดสินเป่าให้ทางลูตันทาวน์ได้ลูกฟรีคิกครับตรงนี้อันตรายครับ เอาครับ ทางบาร์กลีย์ จะเล่นลูกฟรีคิกตรงนี้เปิดไปก็ยังติดทางโรบินสันแหละครับ เอาละตรงนี้มีอะไรครับ ผู้ตัดสิน เข้ามาคุยกับทางโรบินสันตรงนี้ครับ เอาเป็นทางด้านโรบินสันครับไปทำฟาวล์ใส่ผู้เล่นลูตันทาวน์เอาครับได้ฟรีคิกตรงนี้น่ากลัวครับขยับเข้าใกล้ตรงกลางประตูแบบนี้บาร์กลีย์ยิงยังไปติดเซฟกำแพงครับ โอ้ครับดาวินจะได้ส่วนขึ้นมามีคนเดียวยังไปเร็วไม่ได้ฝากไปที่เวอร์จิลฟานได ไหลต่อมาแม็กอลิสเตอร์เล่นง่ายๆกับทางเอนโดครับยกไปตรงนี้เกิร์ติโจนมงเสยๆมาก็ยังติดที่เบลครับ โยนมาก็ยังฟานไดยังเก็บกินเอาไว้ได้ครับ แม็กอลิสเตอร์ โกนาเต้ โกนาเต้มาที่เอนโดเอนโดยกไปแบดลี่เติมสวยมากครับลูกนี้เอาบอลลงสวยครับ เปิดไปก็ยังติดบอลครับบอลมาอยู่ที่เบล วูดดอ วูดดอตัดมาตรงนี้สวยมากครับบาร์กลี่เปลี่ยนแกนมาที่ชง ชงพาลุยขึ้นมาแล้วเอาแล้วลูตันทาวมากัน สี่ห้า คนครับชงชงยังไม่ไปเร็วครับ ชงฝากมาที่บาร์กลี่บาร์กลี่ยัง วัตรุเอนโดครับเคลียร์มาได้ครับ วิดิอาร์ดีอาร์ ฝากมาตรงนี้ก็ที่โรบินสัน ไม่ไปเร็วแล้วครับลิเวอร์พูล เวอร์จิลฟานไดยกไปข้างหน้าเกอร์ติสโจนมงเอาชงมาสวยครับดาวินมีความเร็วแบบนี้ครับดาวินยังมีความแข็งแกร่งครับจะเปิดเข้าในก็ เคลียร์ไว้ได้ครับโอชาครับ โอ้นี่นะครับ ครับเป็นลูกเตะมุมอีกครั้งของลิเวอร์พูลครับแม็กอลิสเตอร์จะ เล่นลูกเตะมุมโยนมาตรงนี้ก็ทุบออกมาได้ครับบอลยังไม่ไปไหนโรบินสันฝากมาที่แม็กอลิสเตอร์ตั้งป้อมโยนมาตรงนี้เฟอร์จิลดาวินครับมงตรงนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบครับยังครับยังทำแฮตทริกไม่ได้ครับทางดาวินครับ เน้นย้ำเพื่อนๆกันอีกครั้งครับเป็นการจำลองการแข่งขันฟุตบอลนะครับผมการแข่งขันจริงจะเตะกันในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาตีสองครึ่งตามเวลาประเทศไทยครับ ครับลูตันทาวน์เปิดมาตรงนี้ บอลมาที่ลุยดิอาร์ ดิอาร์ฝากไปที่ซาร่า ยัง ทาวเซน ทาวเซน ดิอาร์เล่นกับทางซาร่า ดาวินเล่นกับทางซาร่าครับไหลไปที่แบดลี่ แบดลี่ พามาตรงนี้ฝากไปที่ซาร่าจะพยายามยิงเร็วก็บอลหลุดออกนอกกรอบไปครับ โอ้โหเนี่ยครับ โอ้ยัง ยังฝั่งไม่ได้ครับทางโมเมดซาร่าครับ ยังสองประตูต่อหนึ่งอยู่ครับ เอาครับต้องเปิดยาวครับทางผู้รักษาประตูโยนขึ้นมาตรงนี้ และผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับลิเวอร์พูล เอาชนะลูตันทาวน์ไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับยังคงนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับถ้าชื่นชอบกันยังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ